โอ้ ร้อนๆ ขอบคุณนะคะที่ มีแต่สิ่งดีๆให้ค่ะ มื้ออาหารเย็นของพวกเราแล้วนะคะ วันนี้พวกเรามาทานอาหารบราซิลนะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่จะได้ชิมริมรสกับอาหารประเทศบราซิลนะคะ
ต้องบอกก่อนว่าที่นี่นะคะก็จะเสิร์ฟแบบเป็นบุฟเฟ่สไตล์ Brazilian grill ค่ะใช่แล้วที่วางอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์เมนูที่อยู่ในไลน์บุฟเฟ่ทั้งหมดของเราค่ะ
ค่ะ
จะเป็นซูชิและซาชิมิค่ะใช่
โอ
แล้วก็มีที่เป็นซีฟู้ดก็จะมีหอยนางรมแล้วก็มีกุ้งค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นชีส
้ ค่ะ
cheese board ค่ะ ใช่ก็จะมีหลากหลายชีสเลย ตัวนี้ก็จะ กำลังฮิตเลยสำหรับคนที่ชอบทานอาหาร Western ค่ะ ใช่แล้วตัวนี้ก็จะเป็นอาหารสเปนค่ะ
ค่ะ อ๋อคล้ายๆกับ ไปลา
อ่าเป็นสลัด Brazilian ค่ะ
สลัดบราซิเลี่ยนนะคะ
ใช ค่ะใช่ตัวนี้ก็จะเป็นซุป Brazilian ก็จะรสชาติแบบจะออกแบบเข้มข้นนิดนึงค่ะใช่
อ๋อต้องทานกับข้าวสวยหรือว่าขนมปังคะ
อ่าตัวนี้ทานกับข้าวสวยก็ได้ค่ะก็จะเพราะว่าส่วนมากแบบ
โอ้ค่ะ
Brazilian เขาก็จะทานเป็นข้าวสวยค่ะใช่
ค่ะ คล้ายๆแกงคล้ายๆแกงกะทิบ้านเราเลยนะคะน่าทานน่าชิมค่ะ
จะเน้น อันนี้นะคะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตัวไฮไลท์เมนูที่อยู่ในไลน์บุฟเฟ่แต่ไฮไลท์จริงๆของห้องอาหารเราอะค่ะจะอยู่ที่ churrascaria หรือว่าที่เราเรียกว่า churrasco ค่ะคือการเนื้อเสียบไม้แล้วเสิร์ฟถึงโต๊ะค่ะแล้วกิมมิคของเราก็คือตัวนี้ค่ะจะเป็นป้าย yes และ no นะคะ อันนี้ก็คือเวลาที่ลูกค้าต้องการเนื้อแล้วก็สามารถเรียกเชฟให้เข้ามาเสิร์ฟที่โต๊ะได้เลยค่ะ
อ๋อ
ใช่เนื้อของเรานะคะจะมีถึง
ค่ะ
13 ไม้เลย
โอ
จะเป็นทั้ง้เนื้อวัว เนื้อแกะ แล้วก็เนื้อหมู รวมไปถึงไก่ และที่พิเศษแล้วก็เป็น signature ของตัว churrasco เลยก็คือเป็นสับปะรดค่ะ
ท่านละเท่าไหร่คะประมาณอ่ะ
ท่านละตัว The Grand นะคะจะ
ค่ะ
ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 2,100 บาทค่ะ แต่เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าออนไลน์นะคะอยู่ที่
ค่ะ อืมค่ะ
1,100 บาทค่ะ
อ
ใช่ส่วนถ้าเป็น
ื มค่ะ
churrascaria นะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่
ค่ะ
1,700 บาทค่ะ โปรโมชั่นออนไลน์นะคะ
ค่ะ
อยู่ที่ 950 บาทค่ะ
อื
บุฟเฟ่นะคะจะเริ่มตั้งแต่
มค่ะ
5 โมงครึ่งจนถึง 4 ทุ่มเลยค่ะทานได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาค่ะ
โอ้โหไม่แพงเลยนะคะเนี่ยไม่แพงเลยน่าทานมากๆใช่มีทั้งซีฟู้ดเพิ่มเข้ามาอีกแล้วก็
ใช่ มีซีฟู้ดมีซูชิด้วย
ซูชินะคะแล้วก็ท่านไหนที่สนใจอยากจะมาทานนะคะเดี๋ยวยายไหมจะให้ลิงก์นะคะใต้คลิปวิดีโอใครสนใจก็สามารถติดต่อนะคะสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้นะคะนี่ค่ะเห็นอาหารดีๆอร่อยๆแบบนี้ก็อยากให้ FC ของช่องไหมไทยในฝรั่งเศสแวะมาชิมมาชมมาลิ้มรสกันนะคะนี่ก็เป็นครั้งแรกของยายไหมเหมือนกันค่ะ จัดจานได้สวยงามมากเลยค่ะ ดูสิไม่กล้าทานเลยนะ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มที่ทานกับตัวชูรัสโกนะคะชูรัสคาเรีย
อ๋อค่ะ
ใช่กับทานกับเนื้อค่ะ
ทานกับเนื้อนะคะ
นี่จะมีเครื่องดื่มที่ตรงกับคอนเซปต์ของ Brazilian เพรโดของเรานะครับ ตัวนี้ชื่อว่าโคบาน่าครับผมเป็นโคบาคาบาน่าก็คือเป็นเกาะที่มีชายหาดที่ยาวที่สุดของประเทศบราซิลนั่นเอง แล้วก็ signature ของเขาในเกาะนั้นเขาจะมีเทศกาลคาร์นิวัลนะครับค็อกเทลม็อกเทลตัวนี้เลย present ออกมาสีสันสวยงามตรงกับคอนเซปต์ของเทศกาลคาร์นิวัล
อ๋อ โอ้ มีที่มาที่ไปนะคะเนี่ยโอ้
ใช่ครับอันนี้ของน้องเป็นม็อกเทลไม่มีแอลกอฮอล์ครับจัมบ้าครับผมเป็นม็อกเทลที่ให้ความสดชื่นเป็นอย่างดีนะครับ
เอ ลิส ค่ะ
Traditional Brazilian drink Caipirinha
สดชื่นดีไหมคะ น่า หอมสะระแหน่มากๆ แล้วก็ มีความเปรี้ยวของมะนาว คือเข้ากันมากค่ะ สดชื่น โอ้ อะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็น Happy Anniversary ค่ะ
โอ้ขอบพระคุณมากๆอนุ
อยากให้คุณสามีของ
ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณมากๆกุหลาบสีแดง โอ้ ขอบคุณมากๆนะคะ
Happy Anniversary
ดีๆ
โอ้ย
หัว
โอ้
เอซี่ขอบคุณค่ะ
ย
ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่ มีแต่สิ่งดีๆให้ค่ะ เป็นเดือนที่ครบรอบ 16 ปีนะคะ แต่งงานของพวกเราค่ะ ก็ขอบคุณจริงๆค่ะ
สวยมาก
สวยมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อค่ะ
ๆสวยมากๆ
มี ขนมด้วย
อะไรคะมีอันนี้เป็น signature ที่เป็นขนม Brazilian เลยค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ มีขนมมาให้อีกเซซัง มาริเยขอบคุณค่ะ
Ah oui.
ค่ะ
ขอบคุณ มากๆนะคะ
ค่ะ
Thank you very much.
Hope you to have like
You did many things.
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะค่ะขอบพระคุณ
ไหมคะ
ชิม ไอ้บุญเถิงรู้ว่ายายไหมชอบหอยนางรมค่ะ
Toi, tu aimes bien les huîtres.
ขอบคุณค่ะ อร่อยไหมลูก อร่อยมาก ขนาดวาซาบิยังทำสวยเลยค่ะ ทำเป็นใบไม้เลย นี่คำว่า yes yes ก็คือจะมีพนักงานมาคอยบริการเสิร์ฟตลอดค่ะ ส่วนสำหรับยายไหมก็นี่ค่ะ yes ก่อนนะคะ ตอนนี้ <laughs> ยังไม่อิ่มค่ะ
Cette sauce, ce que c'est cette sauce?
Il y a un peu d'alcool, c'est au Brésil.
อันนี้จะเป็นเนื้อค่ะ
Hello. Excuse me, welcome.
เนื้ออะไรคะเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นพีคันย่าค่ะ จะเป็น rare item ของวัวเลย
เสิร์ฟแบบ
แล้วเดี๋ยวเตรียมตัวใช้อันนี้คีบ
อ๋อแล้วเราก็คีบอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ดูสิคะ โอ้ ร้อนๆ
Thank you.
คือย่างได้พอดิบพอดีมากๆเลยค่ะ ไม่จิ้มนะคะ
อร่อยมากๆอร่อยมากๆครับ
มันค่ะ อร่อยที่มันนะคะมันเพิ่มแบบ ละลายในปากอร่อยมากหอมค่ะเอามาจิ้มน้ำจิ้ม จิ้มก็อร่อยไม่จิ้มก็อร่อย อันนี้ เนื้อ
And this one, honey ham.
หมูเนื้อหมูนะคะ
เนื้อหมู
โอ้ดู
ใช่ เอา
คีบค่ะเตรียมอุปกรณ์นะคะอ๋อ โอ้ ดูสิคะร้อนๆเสิร์ฟถึงโต๊ะเลยค่ะ
Sir, excuse me.
สรุปบอกป๊าป๊านี่ค่ะ
Welcome.
หยิบเลยลูกหยิบเลยร้อนๆโอ้ขอบคุณมากๆเลยค่ะมันจะนุ่มนิ่มละลายในปากมากๆมาแล้ว เค็มนิดๆแล้วก็หวานหน่อยๆถ้าทานกับข้าวสวยได้แบบเข้ากันมากๆเลยค่ะ สิบงป๊าป๊าเห็นไหม ของชอบ บูต้องใช้มือ ป๊าป๊า
Oui.
เดี๋ยวจะคุยให้บง
Oh oui.
ปูนึ่งมาแล้ว
La viande, il va encore en servir? Ah oui.
This is
โอ้ร้อนๆเลย
lamb leg.
แลมแกะ
Lamb.
เนื้อขาแกะค่ะใช
เนื้อขาแกะ
่
เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะโทษทีค่ะ ดูร้อนๆป๊าป๊าให้โชว์ดูสิคะ ร้อนๆ แล้วน้ำ อันอิ่มซูชิไปแล้วอันนี้ ชิมค่ะ นุ่มมาก ไม่จิ้มก็อร่อยค่ะ สลัดบราซิลนะคะ มาดู ผักก็อร่อย
Yeah.
นี่น้องก็อาบ
Excuse me. It's beef sirloin.
อ๋อมาอีกแล้ว
Beef sirloin.
ค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
Very, very good.
ตัว สุดยอดมากเลย
Very, very, very good.
มาแล้ว
It's pineapple.
อ๋อ Pineapple
Yes.
Pineapple สับปะรดย่างด้วยนะคะ
Sapalot.
ขอโทษค่ะ
จะช่วยตัดความเป็นเนื้อแล้วก็รสฉ่ำหวานมาก้ๆเลยค่ะตัวนี้
ค่ะค่ะค่ะ โอ ดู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  สับปะรดย่างเพิ่งเคยเห็นนะคะเนี่ยเคยเห็นแต่เนื้อหมุนเนื้อย่าง
ค่ะแล้วก็ด้านนอกเป็น cinnamon ค่ะก็จะให้ความหอม
ค่ะ นะคะช่ำๆนะคะ หอม
This one, pork belly. Pork belly.
Pork หมู pork
หมู
Belly.
Belly
Yes.
หมูสามชั้นค่ะ
อ๋อหมูสามชั้น หมูสามชั้นค่ะ หมูสามชั้นหอมหอมโอ้นุ่มๆ นุ่มมาก ใช่ค่ะชอบแบบนี้ค่ะกับข้าวสวยร้อนๆข้าวเหนียวร้อนๆ ที่เข้มข้น น่าทานกับข้าวสวยนะคะเนี่ย
Encore, il y en a encore meilleur.
ออกมันๆหอมๆเครื่องเทศ ปลาหมึกโอ้ปลาหมึกค่ะ ปลาแซลซัสเซกะละมา ปลาหมึกย่างก็มี ค่ะ พีซ
Okay. Just a moment, please.
นี่ค่ะเราสามารถบอกได้นะคะว่าเอาชิ้นขนาดไหน เอาชิ้นตามที่เราต้องการ เลย
Je vais prendre le micro là.
กรุบกรับกรุบกรับ อร่อยค่ะ ยายไหมทานแต่เนื้อชิมแต่เนื้อนะคะ ซูชิยังเหมือนเดิมอยู่เลยค่ะ ขอบอกว่าเนื้ออร่อยมากค่ะ นุ่มละลายในปากจริงๆนะคะ
Bacon chicken.
Bacon chicken
Yeah.
Yes.
Chicken wrap with the bacon.
Bacon chicken เบคอนไก่
Yeah.
น่าทาน กลิ่นเบคอนนี่แบบหอมมากๆเนื้อไก่ไก่ไม่มันนะคะ เป็นอกไก่ อันนี้เป็นปีกไก่นะคะ มาเรื่อยๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ หอมตรงนี้อยู่นะคะเยสอยู่พ่อครัวก็จะเอาเนื้อมาเสิร์ฟเรื่อยๆนะอิ่มแล้วก็จะโนนะคะ โนก่อน <laughs> โนก่อนพักก่อนค่ะ ชอบปลาค่ะ ปลาสดมาก
Tu peux dormir maman? Ouais. Ah d'accord, d'accord.
อืม
L'autre côté alors là-bas.
โอเคตอนนี้ก็ทุกคนอยู่กับพี่หลานนะคะ เพราะว่าพี่พ่อกับพี่แม่เขากำลัง แล้วก่อน อีพ่อกับอีแม่เขากำลังกินอีหลากำลังรอเขาเพราะว่าอีหลาอิ่มแล้วนะคะมันอร่อย แต่ว่ามันใหญ่ๆแล้วก็ตอนนี้อีหลากินเยอะแล้ว พอแล้วนะคะ มันดีเพราะว่ามันมีหมอนมันนอนได้ หอม
ค่ะ ก็จะเป็นมันสำปะหลังกับตัวมะพร้าวค่ะเอามาผสมกันใช่ค่ะ
ผสมกันนะคะ อ๋อ
จะเป็นสไตล์บราซิเลียนนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
Tu veux qu'on commence par ça?
ตัว mix berry
Thank you so much.
ค่ะ
sherbet อะค่ะ
Thank you ครับ
จะคล้ายๆเป็นไอศครีมค่ะ
อ๋อเย็นเย็น
ก็จะมีเป็นความเปรี้ยวใช่ค่ะ
อันนี้กล้วยแช่แข็งนะคะ ไม่ได้ดำนะคะยังขาวอยู่เลย
ไม่แต่
ตอนแรกนึกว่ากล้วยสดมีความหวานเปรี้ยว แต่ก็หวานแบบธรรมชาติ อร่อยไหม
อืม
น่าอร่อย
ว่า คนที่ว่าชื่ออิม อิมอิมไหม
เอาแก้มไหมนะ
On va téléphoner à papy, mamie, on va en parler.
อู้นู่นเลยค่ะ วันนี้เราอยู่ชั้น9นะคะ ไปค่ะเข้าไป คืนแรกของเรา
On est rentré par où là? Ah.
โอ้ย อิ่มคูณ2ค่ะอิ่มมากๆตั้งไว้ตรงนี้ ดอกไม้สดในห้องเต็มไปหมดเลยค่ะ มองไปทางไหนก็รู้สึกสดชื่นค่ะ ส้ม มาลูกมา ส้มลูก ตอนนี้ไอ้บุญเถิงกำลังโทรไปหาปู่กับย่านะคะ
Allô? Oui, je t'appelle, t'arrives pas à décrocher?
โทรไลน์ค่ะ บางครั้งปู่ก็แกจำไม่ได้ค่ะ ว่าจะรับตรงไหนกดตรงไหนนะคะ ท้องตึงหนังตาก็หย่อนนะคะ ตอนนี้ยีหลาก็ไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวยาย ไหมขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะ
Ce matin, il
คะคุณมาม่าสำหรับกำลังใจนะคะ
de...
พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Ouais, mais de rien du tout, au tie-break, il perd le second match, le second set au tie-break à un point.